สวัสดีค่ะ ยายแต๋วคาแต่แต่งของขึ้นรถพุ่มพวงให้อ้ายเขยอยู่ ยายแดงก็เลยต้องมานาก่อน เพราะว่ามีออเดอร์รถขายกับข้าวเพิ่นสั่งผักบุ้ง ยายแดงก็ต้องรีบมาก่อน เพราะว่ายายแต๋วติดภารกิจ เอาพุ่มพวงอันน้อยออกอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพิ่นนั่นมีออเดอร์ด่วนๆ บ่ด่วนปานใดดอก เขาเจ้ารถก็ขายกับข้าว เขาเจ้าโทรมาตั้งแต่ตี 5 พู้นล่ะ แต่อยู่ในบ้านเฮาก็สิเอาของออกคือกันเนาะ เอาผักออกคือกัน ก็เลยพากันจัดแต่งของ มัดใส่ถุงใส่ถุงจัดเตรียมให้เรียบร้อย เพราะว่าอ้ายเขยเพิ่นนอนนา เพิ่นเฝ้าเตาถ่านเพิ่น ยายแดงก็เลยออกมา เพิ่นเอาของอีกส่วนหนึ่งเข้าไปในบ้านแล้ว ยายแดงก็เลยต้องฟ้าวออกมา มาถอนผักให้รถกับข้าว ภารกิจของยายแดง ถ่ายคลิปอยู่ผู้เดียว แล่นหน้าแล่นหลังสาละวน ปิ้นหน้าปิ้นเพลาอยู่ผู้เดียว เมื่อยก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปผู้เดียวนี่น่ะ สีสันคัก แล่นจับกล้องอวยหน้าอวยหลังอยู่ ยายแดงบ่มีเวลาตัดคลิป ยายแดงก็เลยต้องเร่งสปีดเอา ใส่เสียงเอาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปผู้เดียวเมื่อย เมื่อยก็เมื่อย ม่วนก็ม่วน จักสิแนวใด เอาไว้เป็นเรื่องราวของชีวิตเจ้าของว่าเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อน่ะ ชีวิตของคนนั่นอยู่บ้านนอกก็สิจั่งซี้ล่ะ บางบ้านเขาเจ้าก็ปลูกผักแนวอื่นเนาะ บ้านยายแดงปลูกผักบุ้ง เดี๋ยวนี้อากาศมันร้อน เอา ยายแดงขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ทำภารกิจเจ้าของให้เรียบร้อยก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มารับชมให้ สวัสดีจ้า